เนี่ยภรรยาท่านผู้ว่านะเนี่ยคุณนายเมียผู้ว่านะ
เนี่ยเนี่ย
ให้พรปีใหม่
ต้องร้องไม่ต้องร้องค่ะ
หน่อย
โอ้ยตายแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาเยี่ยมกันเรื่อยๆนะคะ มีโอกาสก็จะมาเยี่ยมอีกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอคุณนายเยี่ยมเสร็จแล้วคุณยายวิ่งเลยนะคะ
แข็งแรงลุกใส่บาตรทุกวันเลยเช้า
คุณยาย
ถ่ายเยอะแล้ว
ค่ะโอ้ค่ะค่ะ
บ้านขอภาพนี้ของคุณนายเนี่ยน่าภาพน่ารัก
ร้องไห้เลย
มีคนดูตลอดไม่เป็นไรไม่ต้องร้องนะคะไม่ต้องร้องค่ะคุณยายโชคดีนะเนี่ยมีมีคนมาดูแลเยอะแยะเลยเนี่ย
มะเร็งกระเพาะอาหาร
อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนยายปิวอยู่นี่อ่าเนี่ยท่านภรรยาท่านผู้ว่าเลย
ไม่ไม่เอาพลาสติกออกอะนะ ได้นอนสบายๆไม่เหนียวตัวไม่ร้อน
ที่ลำไส้เนาะไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนเดี๋ยวท่านนอนบนเตียงแบบยืมเตียงเราพอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้หรอก
กลัวตก
เขาเหมือนว่าเขาก็จะตะเกียกตะกายไปได้บางทีหันไป
แต่นอนที่นอนลงอย่างนี้ก็ดีนะ
ตัวเองมีบุญตัวเองไงไหม
ดูสิ
นี่พวกเราก็มาเยี่ยมนะคะแล้วก็เอาของมามอบ
หลับตา
ให้พรดิให้พรนะ
ให้พรหน่อย
ให้พร
ด้วยอ่ะยายรู้อ่ะ
ดีใจคนเยอะ
นี่มีมุ้งใหม่มาให้ด้วยนะ
ค่ะ
เอาไหมคะ
จะให้คืน
จะให้ยายเก็บไว้ใช้นะคะเพราะเรามาเยี่ยมนะคะ
ให้คืน
บ้านช่องก็โอเค โล่งดีค่ะ
บ้านอยู่ในที่ของตัวเองเนาะ
เยอะมากมาเยอะ
โอ้โห โอ้โห
สาธุ
ยายรับตังค์ไว้นะคะ
จ๋า
รับตังค์ไว้ค่ะนี่เงินเงินเงินค่ะ คุณยายรับไว้ค่ะ
เนี่ยเหรอ
จ้าค่ะ
พันหนึ่ง
ค่ะ
ที่เก็บนะเนี่ยยายมีหลายใบป่ะเนี่ย
สมมติว่าเขามาเยี่ยมอ่ะอยากได้อะไรมาเยี่ยม
ยายยายยายมีเยอะเปล่ายายมีกี่ใบเนี่ย
ใส่กระเป๋าแล้วไม่ยอม
ยายยายอ่อนกระเป๋าด้วย
ไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะนี่เนี่ยพวกเราก็เลยมาเยี่ยม เอาเงินมาเอาเงินมามอบให้คุณยายเป็นของขวัญปีใหม่
ยายแข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรง
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยตกใจหมด
เออ